สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกับทิดหนวดในช่องทิดหนวด วี สอง Channel ครับ มาพี่น้องมื้อนี้อยากกินตำตีนครับ เอาเลยครับฟ้าวฝนสิตก สิม่อมแม่มในเด้อพี่น้องมื้อนี้ มุดปลากล้วย ไปแท่งเอานอกล้วย สิขยายนอกล้วยอีกครับ เผ็ดเผ็ดแซ่บๆพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทิดหนวดน้ำเด้อครับเด้อ เผ็ดเผ็ดแซ่บๆ เอาบรรยากาศพี่น้องมื้อนี้ฝนกำลังสิตกมืดๆ เจ้าเจ้าเร่ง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 เจ้าเจ้าพี่น้อง อืมแตกจวกโลน้ำเครือเครือ บีบบางนาวกับน้ำลายเฮียเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันจะสม เอาไว้ซะก่อน น้ำกระเทียม เพราะว่าใส่นมจีนน้ำพี่น้องเดี๋ยวมันสิแห้ง น้ำปลา แป้งนัว ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อย น้ำตาล ขาดบ่ได้พี่น้อง เขย่าก่อนดื่มทุกครั้ง ปลาแดกปลาแดก ฉลองทรพีใหม่พี่น้อง อันเก่า เรียบร้อยแล้วครับสละชีพไปแล้ว โอ้ ใส่น้ำเห็ดเล็ดน้ำจุกๆหลายๆพี่น้องมันจังได้ตำ ได้ห้อยได้ตำเพราะว่าได้สด บะ สำจับว่างเลยพี่น้อง ตีนไก่ครับ ลงไปเลย อย่าฝ่ามาเด้อฝนเอ้ย ล้างไม้ล้างมือมาแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง นี่ขนมจีนใส่บเบิดดอกคือลายแถบปาก โอ้ลมทางมาเลยเด้อ เย็นๆเด้อ ผักชีไปเรื่อยพี่น้องหรือว่าหอมเปรย์บ้านเฮา เม็ดผักกระถิน ลงไปเบิดนี่ล่ะ ทำเวลาทำเวลา คนพี่น้อง อืม แซ่บๆขอจัดสถานที่ใหม่ก่อนพี่น้องเรียบร้อยครับพี่น้อง มาละหน่วยใหญ่ๆพี่น้องมื้อนี้ มา ตีนแหลกกันเลยพี่น้อง บรรยากาศ ฝนกำลังสิลง อืม อืม สมอย่างอยู่พี่น้องมื้อนี้ตำแซ่บ หรือว่าอย่างแห้งบ่นะ ตีนสองแล้วพี่น้อง ต้มเปื่อยดีพี่น้อง พอดี มาละ มามาพี่น้อง ผักกระทำนี่ครับ มีมะละ กระถินอ่อน กระเสกอ่อนนะครับพี่น้อง หิวพี่น้องเนี่ย บ่ายสองโมงแล้ว จมอยากกินหลายมื้อนะพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดกินพี่น้อง ที่หนวดบอกเลยว่า ผู้ใดบ่เคยกินได้กินเทื่อหนึ่งแล้วติดใจแน่นอนครับ ที่หนวดก็มาดามมันติดใจเลย ซื้อมาบ่หลายพี่น้องซื้อมา ครึ่งโลครับ ติดไม้ติดมือครับพี่น้อง แซ่บสมใจอยาก เมนูตำยุดไปหลายเอ้ยยุดไป โดนแล้วพี่น้องยุดไปหึงแล้ว เสียงแถว คือเก่าพี่น้อง อืมลงคอแล้ว ข้าวปุ้นไปใช้เบิดเนาะ ยังใส่หลายอยู่ เอาแล้วหมดกับพ่อหมด ดังดีลีพี่น้องหมด อืม อืม ถือใจพี่น้องมันเนี่ย เบิ่งก็น่าว่ะพี่น้อง ตื่นเช้ามาก ไปตลาด เพื่อตีนไก่เลยพี่น้อง ช่องที่หนวดมีหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง ก็สิบ่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องคันว่า หลายสิ่งหลายอย่างมันก็สิจับทรายโพด คล้ายๆกับว่าชีวิตชีวิตประจำวันของทิดหนวดพี่น้องหรือว่าทิดหนวดเฮ็ดหยัง ทิดหนวดก็อยากเฮ็ดให้เบิ่ง การกินการอยู่ ดีใจเสียใจ เบิ่งเพื่อความสนุกพี่น้อง บางเทื่อก็สิเป็นพวกสาระเกษตรครับ นั่นละพี่น้อง วิธีเฮ็ดหันเฮ็ดนี้ ผู้ใดเป็น เอฟ ซี มาดามกันรอก่อนเด้อพี่น้องช่วงนี้ ลำบากแน่ครับ การกิน ลำบากการกินพี่น้อง เพราะว่าลูกกินนมครับ กินอาหารรสจัดก็ลำบาก กินของแบบนี้ก็เผ็ดลูกกินนม อย่าลูกท้องเสียอีก อืม ก็อยากให้เพื่อนมากินน้ำอยู่พี่น้อง แต่ก็สิมีบางเมนูที่เพิ่นกินได้ อยากเพิ่นมากินน้ำ ตีนไก่ครึ่งโล เบิด ปากก็สิมันนิดหน่อยพี่น้อง อืม สดอีกสักคำพี่น้อง สะใจร้ายมันเนี่ยแซ่บๆ อืมคำเดียวบ่พอ อ่ะพี่น้อง พี่หนวดว่า ซ้ำนี่แหละครับ อิ่มพี่น้องเอ้ย ยัดเอายัดเอา นี่แหละครับพี่น้องเมนูตำตีนไก่ ทิดหนวด แซ่บเลยพี่น้องไปลองเฮ็ดกินเบิ่งครับ อาทิตย์หนวดขอฝากอีกเทื่อนึงเด้อครับเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมพี่น้องกดติดตามแล้วก็กด ระฆังนำพี่น้องหรือว่ากดกระดิ่งครับมันจะได้แจ้งเตือนคลิปต่อไป กะ สุดท้ายกะ ขอให้พี่ให้น้องสุขุสุคนพ้นโรคพ้นภัยห่างไกลสิ่งอันตรายด้วยครับเด้อ นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนครับ ผู้ใดอยากเป็นผู้สนับสนุนหลักของทิดหนวดกะ ฝ้าวกดคำว่าติดตามตัวหนังสือสีแดงๆครับพี่น้องบ่ได้เสียเงินเสียคำครับพี่น้องซ้ำนั่นก็ได้เป็นผู้สนับสนุนหลักของทิดหนวดแล้วครับ อ่าคือเก่าพี่น้อง สวัสดีครับ